เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber shygal Bunny มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ shygal Bunny ด้วยนะ
มายแอนนัท
<laughs> นี่อย่าไปบอกใครนะเจ้านาที ว่าฉันเนี่ยทดลองเอาโครโมโซมของชายเกิลที่จับชายเกิลได้วันก่อน มาจับใส่กับ TV woman ตอนนี้กลายเป็นชายเกิล TV woman ไปแล้ว <laughs> อย่างที่พูดกันนะ ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยตกลงกันว่าเราก็จะเอาตามนั้นเลยใช่ไหม ชายเกิล <laughs> เริ่มแผนการของเราได้เลย
โอเค ดิวนี่เป็นดิวลับขั้นสุดยอดหวังว่าเราจะได้ทำธุรกิจร่วมกันอีก
ไม่มีปัญหา <laughs> การที่เรามาตกลงกันอย่างนี้นี่ก็ถือว่าทุกคนยอมรับข้อตกลงที่เราดีลกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีลรักไม่มี มีแต่ดีลลับ <laughs> ปิดสวิตช์พวกมันให้หมด <laughs>
โอเค งั้นวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อน แยกย้ายก่อนที่จะมีใครมาเห็น
ฉันก็จะแยกย้ายนานแล้ว เพราะฉันยืนนานแล้วเมื่อยปวดขา
ว้าว จบแล้วน่ะ โอ้ใครจะไปรู้น่ะว่าใต้หน้ากากคนนั้นเป็นใคร เสียงร้องเพราะมากเลยน่ะ นี่ถ้าชัยก็ไปประกวดบ้าง จะเป็นยังไงนะ <laughs> ต้องมีใครเดาออก หรือไม่มีใครเดาออก ชัยก็ว่าต้องไม่มีใครเดาออกแน่ๆเลยว่าภายใต้หน้ากากของชายเกิลเนี้ยเป็นใคร เอะชายเกิลว่าชายเกิลน่ะมีความคิดที่จะไปประกวด ร้องเพลงในรายการ The Masked Singer น่ะอี เอทุกคนว่าชายเกิลใส่หน้ากากอะไรดีน่ะ เอแต่อันนี้เอาจริงนี่ชายเกิลก็ใส่หน้ากากอยู่ แต่ว่าถ้าชายเกิลไปออกรายการแบบนี้ทุกคนก็จะรู้ว่านี่คือชายเกิลนะสิ
เอานมมาส่งแล้วครับ
เอ๊ะเอามีคนเอานมมาส่งก็เอาเถอะ
นมมาส่ง
เอ๊ะ เอ้า เอ๊ะบันนี่ตอนนี้เธอเป็นพนักงานส่งของ Delivery ด้วยเหรอ
ไม่ พูด เขาไม่ให้พูด
เอา ว่าแต่เธอเอานมมาส่งแล้วทำไมมันเหลือแต่กลังเปล่า
รอแป๊บสิ รอแป๊บหนึ่งไม่ได้ไง
อ่ะโอเค ได้นมมาแล้วโอเคครบเลย6กล่องที่ฉันสั่งไว้
สามหรอก
อ้าว
ยำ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  อร่อยมากโอเคชายเกิลไว้เจอกันนะได้ข่าวว่าจะไปประกวด The Masked Singer
อ๋อบันนี่เธอมาก็ดีแล้ว
บันนี่ก็จะไปประกวดด้วยแล้วเราจะได้เห็นดีกันตอนนี้ทำงานเก็บตังค์ก่อนไปส่งนมบ้านบันนี่ต่อ
เอ้ว่าจะถามสักหน่อยแต่บันนี่จะประกวดด้วยนี่นะเอาถอยกลับก่อนเลย เอานมเข้าบ้าน
ส่งนมบ้านบันนี่ต่อ นมมาส่งแล้วครับบันนี่มีคนอยู่บ้านไหม ถ้าไม่มีคนอยู่บ้านนี่ก็คือลังนมนี้จะยกกลับบริษัทนะ
เอบันนี่เป็นอะไร
บ้านบันนี่อยู่บ้านไหมติ้งตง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 
เขา
บันนี่อยู่บ้านไหมน้อ
บันนี่รับบทเป็นพนักงานส่งของ
ไม่มีคนอยู่บ้านงั้นวันนี้ไม่ส่งนะ
อีก
ให้ตายในบ้านเลขที่8นี่ตลอดเลยทุกครั้งที่บันนี่มาส่งบ้านบันนี่บันนี่จะไม่อยู่บ้านตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรน่ะ
แล้วมันจะมีคนอยู่ได้ยังไงนะในเมื่อบันนี่เป็นพนักงานส่งของและพนักงานส่งของบันนี่ก็มาส่งที่บ้านบันนี่ซึ่งบันนี่เป็นพนักงานส่งของอีกทีหนึ่ง ในที่สุดชายเกิลก็รู้แล้วว่าชายเกิลจะแต่งเป็นอะไรไปรายการ The Masked Singer เปิดตัว ผู้เข้าประกวด ชุดนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนว่านี่คือชายเกิลถ้าร้องไม่เพราะก็ไม่มีใครรู้ว่าในนี้เป็นชายเกิลโอ้ very good เก๋กูดไปเลยนะงั้นชายเกิลได้ชุดแล้วทีนี้ก็ต้องไปฝึกร้องเพลงต่อ ลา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  ไปฝึกร้องเพลงไปฝึกร้องเพลงดีกว่า
โอ้ยทำไงดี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  ชายเกิลต้องปลอมเป็นหน้ากากอย่างอื่นแน่เลยแน่บันนี่เป็นหน้ากากกระต่ายอยู่แล้วแต่บันนี่ต้อง คิดไม่ตกจริงๆ หรือว่าเอ้ย เราเพิ่งไปซื้อชุดนั้นมานี่วันก่อนเอ้ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนละกัน ในนี้โอเคไม่ใช่ ชุดอยู่ในห้องนี้คุย อันนี้ เฮ้ยเหมือนบันนี่จะเจอแล้วนะ มันมีหลายชุด จังเลย บันนี่ว่าบันนี่อยากเป็นหน้ากากตัวนี้ ขี้ หน้ากากปลาฉลาม หน้ากากฉลามแงะ บันนี่จะร้องเพลงนี้เลย Baby shark จุดจูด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 ู Baby shark จุดจูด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 ู Baby shark จุดจูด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 ู Baby shark Mommy shark จุดดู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  Mommy shark จุดจูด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 ู Mommy shark ดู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  Mommy shark พ่อก็ชักจุดจูดูดูทำไมไปโรงพยาบาลล่ะเอ้ยบ้าตายแล้ว
โอ้ยงานจะเริ่มแล้วแน่ๆเลย
จับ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 
ประกวด เสียงที่คุ้นเคย เอ๊ะ เอ้า
จับจับ
เอ๊ะ เอ้า เย้ย
สวัสดีชายเก้า
โอ้โอ้สวัสดีเจ้าหมีไม่เจอกันนานมาก
ไม่เจอกันนานเลยนะ
โอ้ย 8 ล้าน
<laughs> ได้ข่าวว่าวันนี้เขามีประกาศร้องเพลง The Masked Singer เหรอ
ใช่นะสิ
ฉันไม่ร้องด้วยนะฉันเจ็บคอน่ะ
นะฮะจากฟังเสียงเธอตอนนี้เธอน่าจะต้องไปกินน้ำมะนาวก่อนนะ
<laughs> น้ามาดาวช่วยได้อยู่แล้วนะ
โอเค
ฉันกลับบ้านก่อนนะขอให้เธอชนะละกันนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยเจ้าหมี
ไปละ
บาย
นี่ ฉันจะมีอะไรจะบอกด้วยนะ
ว่าอะไรอะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายเธอเลยมาร่วมประกวดไม่รู้เขาจะชนะหรือเปล่า
เอ๊ะ
ไปละ
เอ๊ะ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 
เจ็บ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 กลับบ้านดีกว่า
ไม่ได้เจอเจ้าหมีนานมากเลยนะเนี่ยโอ้ยกลับบ้านไปแล้วโอ้ยฉันก็ต้องไปอวดบันนี่เอ๊ะว่าแต่เจ้าหมีบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนชายเกิลเหรอเป็นใครกันน่ะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวเข้าไปในห้องประกวด The Masked Singer เข้าไปที่สตูก็รู้ เอ๊ะต้องไปตามหาห้องก่อนสตูอยู่ไหนนะ
ฉันขอแนะนำคณะกรรมการทั้งสามท่านก่อนเลยนะครับ ท่านแรกนี่ก็คือฉันเองด็อกเตอร์ท่านที่สองผู้ทรงคุณวุฒิของเราก็คือคุณลุง <laughs> สวัสดีครับทุกคน <laughs> ผมคุณลุงเองคุณลุงขายไข่ <laughs> โอเคต่อไปฉันขอแนะนำ พี่ผู้หญิงขายของหน้าเซเว่น
สวัสดีค่ะวันนี้ขอเอียงนิดหนึ่งคงไม่มีปัญหานะคะ
<laughs> โอเคต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะทำการ เริ่มประกวด ได้นะบัดนี้เริ่มจากฉลาม ตัวแรกก่อนเลย
ง่ายสวัสดีครับเรียนกรรมการที่เคารพวันนี้บันนี่จะมาโชว์เต้นนะครับก็คือเพลง Baby Shark กระตุก <laughs> Baby Shark ตุ๊ดตุ๊ดูดุดดุด Baby Shark จุดจูดูดุดดุด Baby Shark จุดจูดูดุดดุด Baby Shark อา mommy shark จุดจูดูดุดดุด mommy shark จุดจุดดุดดุด mommy shark จุดจูดูดุดดุด mommy shark ป้าป้า shark ชัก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 ยิงยิงยิงชักกระตุกชักกระตุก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 ง่าขอบคุณที่รับชม
<coughs> ท่านเชิญ คนทางซ้ายมือต่อเลยจ้ะ
ฮ่าถึงคิวชายเกิลแล้วชายโอ้โห
ฮะ อันนั้นชายเกิลเหรอเนี่ย
อยู่หลุดปากไปได้ยังไงเนี่ย
เธอคือนักร้องเสียงเพี้ยนชายเกิล
ไอ้เบบี้ชักอย่ามากวนสิฉันรู้เลยเสียงอย่างนี้เนี่ยก็เธอเลยบันนี่
นี่เป็น
ฮะรู้ได้ไงเนี่ยตายแล้ว
วันนี้นะกริมเมดเช็คจะมาร้องเพลงพี่หายนะ
ไปหลบหลังเวที
ฉันจะรวบรวมความกล้ามาเข้าไปคุยอย่างเป็นมิตร แต่เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad
ต้องเป็นบันนี่แน่เลยเดี๋ยวไปถอดชุดก่อนดีกว่า
sad ยังบ่อยเธอไม่อินเธอคงไม่ ส่วนมาดู bad boy bad boy เป็นอันจบค่ะ
นี่เธอ ร้องเสียงได้เพี้ยนมากเลยนะ ฉันไม่ชอบเสียงเธอเลยจัดการได้เลยไหมด็อกเตอร์
เอ๊ะ
จัดการได้เลย
ยาย
เผลอมาโดนฉันด้วยได้ไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาตัดสินกันแล้วเหรอ
โอ้ โอ้
คณะกรรมการหายไปไหนหมดน่ะ
คณะกรรมการกระเด็นไปนู่นแล้วจะเอ้ยว่าไป
ใครได้ที่หนึ่งใจก็บันนี่ใช่ไหม
เฮ้ยเขายังตัดสินกันไม่ได้เลยว่าแต่เฮ้ยคนนี้เป็นคนที่เจ้าหมีพูดถึงหรือเปล่า
ฉันไม่ชอบเสียงเธอ
เอ๊ะ
จัดการ
ยา
ไอ้
ย
หนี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 โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
นี่ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ
แสงมันจ้าซะเหลือเกิน
โอเคโอเค
โอ้ยดีนะที่บันนี่หนีทัน โอ้ยวิ่ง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 โอ้ยอย่าบันนี่แค่มาร้องเพลงเฉยๆนักร้องเสียงเพี้ยนต้องเป็นชายเกอร์ไม่ใช่บันนี่ให้ตายเถอะโอ้ ให้ตายเถอะ แต่วิ่งไปไหนดีวิ่งไปไหนได้บ้างอ้ายเย้เย้วิ่งไปไหนได้บ้างเอ้ยวิ่งแบบสับขาหลอกโอ้ชายแสงอีกแล้วนะ โอ้ยบันนี่เองบันนี่เองถอดชุดนี่นี่นี่บันนี่เองอ้า <laughs>
ในที่สุดฉันก็จัดการได้ตามแผนของด็อกเตอร์ตามดีลลับนะ วันนี้ มันไม่เป็นตามแผนตรงที่ฉันโดนลูกหลงด้วยนะ